สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อย เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิงมาชมรถมอเตอร์ไซค์พร้อมด้วย หน่วยทำความสะอาด หมอลำศิริพร
อะไร
เฮ็ดหยัง
ทำความสะอาดคุณแม่คนใหม่วันนี้รับคุณแม่เข้าบ้าน
อ๋อซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่
ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่เก่าเขาแต่ใหม่เรานะจ๊ะ
เอ้ยเก่า นี่ครับพี่น้อง ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาคันใหม่พี่น้องกำลังทำความสะอาดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ล้อแม็ก เบิ่งสับ
เก่าเขาแต่ใหม่เรา รับคุณแม่เข้าบ้าน
รถมือสองพี่น้องบ่ได้เอามาจากเต็นท์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มาจากเต็นท์ นี่ครับ เบิ่งเพิ่นกำลังทำความสะอาดกัน543 534พี่น้อง453
ล้าง
ทะเบียนรถคันใหม่
รถจะแห้ง
รับมาใหม่ๆมื้อนี้สดๆดอนๆใหม่ๆเลย ปิ๊งๆเลยล่ะพี่น้อง โนโวแม่นบ่
โนโว่ค่ะ
โนโวโนโว โนโว MX นี่ครับพี่น้องครับ หมอลำศิริพร
จ๋า
อันรถนี่ราคาหลายปานใดเอามา
ฮะ
ราคาหลายปานใด
โอ้จะสิว่าราคาเท่าใดดอกคนไหนมาขี่ซื่อๆ3,000
3,000พี่น้อง
เชื่ออยู่บ่มีใครเชื่อไหมคะ
3,000 3,000พร้อมเล่ม
พร้อมเล่น อย่าสิว่าเสือเถอะปัญหามาขี่ซื่อๆ
<laughs> เพิ่นให้มาขี่ เพิ่นเห็นว่ารถบ่มีขี่
ฉันเห็นว่ารถน้องไม่ขี่ค่ะ
ปาด หน่วยทำความสะอาดพี่น้อง อันผัวมาทางไหนล่ะคือบ่มาล้างรถซอยเนาะ
ฮะหัวบ่มี
ผัวบ่มีผัวถูก
หัวถูก
โอ้ แต่ที่โตนศาสตร์พี่น้องผู้นะล้างรถผู้เดียว แลมแลมอยู่ ลูกผัวกับเจ้าก็จะแม่นดีดี
ฮะ
ปล่อยให้ลูกให้เมียล้างรถผู้เดียว นี่พี่น้อง เพิ่นมีความเมตตาสงสารเพิ่นว่าบ่มีรถขี่ เพิ่นก็เลย ให้รถมาขี่พี่น้อง ตอนนี้ ทั้งลูกทั้งแม่ขมักเขม้น ทำความสะอาดอย่างเต็มอลังการเลย
ได้มาหลายคันไม่ล้างมาล้างคันนี้นะคะ
<laughs>
เพราะคันที่ได้มาแต่ละคันไม่เคยถูกใจ
เหรอ
จ้าง
อ๋อมาถูกใจรถคันนี้
มาถูกใจรถคันนี้
มาแล้วทำความสะอาดล้างเลย
มาแล้วทำเองจัดเองเลยค่ะต้อนรับคุณแม่เข้าบ้านยังไม่ได้ตั้งชื่อให้คุณแม่เลยนะคะ
จัดเองนะ เหรอ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะ ตั้งชื่อให้คุณแม่อยู่นะคะวันนี้
เป็น รับเข้าบ้านหลังใหม่พี่น้องรับเข้าบ้านหลังใหม่ โศกโศกมันมัน453พี่น้องงวดนี้45363พี่น้อง ทะเบียนรถ หมอลำเดชะหน่อยรับมาใหม่เนาะเพิ่นให้มาขี่ให้มาใส่ เพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นด้วยโตนพี่น้องเพิ่นด้วยโตน เพิ่นให้รถมอเตอร์ไซค์ล้อแม็ก พร้อมด้วยเปลี่ยนยางใหม่ เทิงยางหน้ายางหลัง หมอลำศิริพรน้อยโอ้ยดีใจหลายพี่น้องบ่คิดว่าจะได้รถมาขี่ คันใดมาก็มีแต่รถห่างๆเพิ่นว่า มาเจอรถคันนี้เพิ่นให้มา
ดีใจสุดๆ
ดีใจสุดๆว่าซั่น พี่น้อง คลิปนี้ฝาก ให้กำลังใจแฟนคลับ FC ทุกคน ที่เขามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภ ครับพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณ ทุกกำลังใจที่เขามารับชมมานี่ หมอลำเดชะน้อยก็ขอขอบพระคุณทุกคนเด้อครับพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับรถคันใหม่ของหมอลำเดชะน้อยพร้อมด้วยหมอลำน้องสลาหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ